เอาวันที่18ว่าแต่เรามีเทศกาลอะไรหรือเปล่านะจำไม่ได้ละ
มีด้วยเหรอ
คือเดือนหนึ่งมันจะมีเทศกาล 2อันมั้งถ้าจำไม่ผิดอะ
มีเมล
ปาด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 
นะไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยว9 โมงต้องไป
ไห น
มีสิ้นปีมีเก็บขยะชายหาดสิ้นปี
นู่นต้องไปนี่กัน
เฮ้ยเออว่ะถ้าเก็บขยะชายหาดเขาจะมีขยะมาขายนี่ว่ะซื้อขยะได้สุดยอด
อ่ะ
ฮะ
นิยมอ่ะ
เออทุนนิยม ใครจะอัพของอะไรก็อัพดีๆนะครับ
มันมี quest อะไรต้องทำอยู่นะ แต่
ต้องปลูก
เราจะไม่ทำเตาหลอม
ตอนนี้อะไรเสร็จ
มะละกอเออต้องปลูกมะละกอ
อีกจริงๆเหรอ
อะไรนะ
เราจะไม่ทำเตาหลอมเพิ่มจริงๆเหรอ
ทำเพิ่มนี่อันหนึ่งเนี่ย
อ้าวเหรออ๋อนี่
จะเอาอีกไหมอ่ะ
ก็ไม่ ตอนนี้ผมไม่ได้อัพอะไรเท่าไหร่
ผมว่าจะทำไอ้ ที่เคลอะสารสกัดเคลอะ
เอาเราไปคุณแรกแต่เช้า อืม
ตื่นเช้ามาก็ขุดแร่แล้วกลับมานอน
เพราะว่าอะไร เออไม่ใช่ร้อนๆก่อนแล้วคุณแรกมื้อบ่าย
เยี่ยมเลย
เราเดี๋ยวไปขุดแร่ด้วยดีกว่าวันนี้
เอเจนซี่
วันนี้น่าจะเสร็จแล้วต้องขุดแร่ได้ ทำขวานก่อนดีกว่าทำขวานขึ้นเงิน
เออประโยชน์เลี้ยงสัตว์ไปแล้วเนาะ
ครับผม เอ้ยผมให้วัวออกมายังอ่ะไม่เป็นไร
เลี้ยงน้อง เอ้า คุณทำไม่ใช่แล้วผมจะรู้คุณไหมนี่
เดี๋ยวกลับไปดูเองนะ
ผมดูให้ก็ได้ผมอยู่บ้านอยู่
โอ้ยไอ้นี่มันเสร็จเร็วมากเลยนี่ว่า
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
พริกมันได้ทุกวันเลยอะหมายถึงว่าซอสพริกอะ หรือจริงผมควรจะมาเช้าเย็นวะ อาจจะต้องมาเช้าเย็น ร่ำรวยครับร่ำรวย เดือนหน้าทำ น้ำผลไม้อะไรเดีย
อืม
ฟักทองปะน้ำฟักทอง มีใครกินน้ำฟักทองไหม
เออ กินป่ะเดี๋ยวกินป่ะน้ำฟักทอง
ไม่เก็บ
เออ
แต่ทำไมประโยคไม่กินอ่ะ
ไม่แซบไม่แซบ
ใช่ <laughs> มันแซบตรงไหนเนี่ย เอ๊ะผมควรจะเดินอย่างนี้เออ efficiency อ้าว ทำไมอันนี้มันเหลือหนึ่งอันวะ
เอา เอออืม
เอออะไรใครจะดึง
อะ
อ้าว
เออ
อะไรอะ
อ้าว
เอา
เดี๋ยวผมให้เข้ามาเอง
คงมีคนมาโชยุได้เลย
เดี๋ยวแล้วตัวเขียวเลย
นี่ไงตัวแล้วตัวสีเขียวเลยมาแล้ว
เดี๋ยวเชีย
<laughs> เออ
ชัดเลย
อะไรเนี่ย
เออกูจะได้ระดับสี่
เราอยู่ถกเถียงกันก่อนดีกว่านะฝ่าบาทดูเหมือนว่าเราจะมีแขกมาเยี่ยมเยียนซะแล้วล่ะ มีผู้เจริญมาเยี่ยมเยียน
เออผู้เจริญอยากเปลี่ยนขาเฉยๆเอง
ขอบคุณสำหรับการมาเยือนของเจ้านะ
โอเค
เป็นเกียรติอย่างสูงครับ
ปลานีออน
เอาละเกียรติยศเป็นของพวกเรา การปรากฏตัวของเจ้าได้รับการชื่นชมอย่างมากในช่วงเวลานี้ ทำไมเสียงไม่เหมือนเดิมวะ พวกเราไปเดินเล่นกันหน่อยดีไหม ใช้คำว่าเดินเหรอครับ อ้าว
เขามีขาด้วยเหรอเขาจะไปเดินเล่นอ่ะ
นั่นดิ ใช้คำว่าเดินได้เหรอ เดินเล่นนะ
เออ
ข้ายังเชื่ออยู่ว่าพวกเราจะไม่เป็นอะไรหรอก และสิ่งนี้ก็ไม่ได้มีความจำเป็นเลยด้วย อะไรอะคุยอะไรกันวะเนี่ย แต่บางทีการลองพยายามดูอาจจะไม่เสียหายอะไรก็ได้นะ
ความเราเจอได้เนี่ยโอ้โหคุยอะไรก็ไม่รู้
เอาล่ะเราจะต้องหาแหล่งอาหารของเรานั้นมาให้ใกล้ขึ้นกว่าเดิมนะ เนื่องจากตอนนี้เราอาศัยการจัดส่งที่มาจากไกลโพ้นในมหาสมุทรนะ ในฐานะของชาวไร่ผู้มีทักษะและสมาชิกคนใหม่ล่าสุดของเรานั้น ข้าเชื่อเสียเหลือเกินว่าเจ้าเป็นผู้ที่เหมาะสมจากการจัดการเรื่องนี้ได้ โอ้ชาวเงือกโบราณได้ทิ้งวิธีการสิ่งที่เหมาะสมสำหรับน่านน้ำนี้ไว้แล้ว
อันนั้นอีกคนครับไม่ใช่ตัวเขียวครับ
สูตรตรานี้อะไรนะ
เอ
เขาจะให้เราปลูก
อไม่งานชาวไร่ไม่ใช่งานของไอ้นี่ดิไม่ใช่งานผู้เจริญดิ
ไม่ใช่ผู้เจริญ พระสูตรนี่เป็นกุญแจสำคัญสำหรับเสบียงอาหารที่อยู่ใกล้เคียงมากขึ้น เอาล่ะ เราต้องได้รับต้องมอบหมายคนเพิ่มแล้วมั้ยเนี่ย และเจ้าเพื่อนสลามของข้าผู้เป็นส่วนหนึ่งของคำตอบนั้น เพื่อนสลามเหรอ อาจจะเอาเสบียงไว้ชอบความท้าทายครับ โอ้ใช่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 ฉันเลือกเงือกได้ถูกตัวแล้วล่ะ เอาล่ะพวกเราได้เตรียมพื้นที่เพาะปลูกไว้ที่คล้ายคลึงกับที่เจ้ามีบนเกาะแล้ว
แล้วหกเงือกแล้วเหรอ
จงใช้พื้นที่นี้ตามสบายที่ใจเจ้าต้องการเลยนะ ให้โชว์ได้ชี้แนะเจ้าเรื่องสูตรา โปรดขออภัยด้วยฝ่าบาท เราโดนมอบหมายงานอีกแล้วเนี่ย เอาล่ะงั้นเราก็มอบหมายให้คนอื่นต่อนะครับ ใครจะมาดูแลฟาร์มใต้น้ำฮะ
มันดูแลอะไรอ่ะ
ก็ปลูกพืชเหมือนกัน แล้วก็จากรดน้ำกลายเป็นให้แสงสว่างแทน
ถ้าปลูกพืชไม่เอา
เอ้า
มีอารมณ์ auto ไหม auto ให้แสงอะ
ไม่รู้นะ ตอนผมเล่นมันยังไม่ถึงอะดิ
ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่วะเขา เสกเหรอ
ปลุกเสก ใช้คาถาพลิกฟื้นที่ดิน
ไล่เวทอะไรเวท อืม
โอ้ยินดีต้อนรับเพื่อนของข้าสู่ฟาร์มใต้น้ำแห่งใหม่ของเจ้า ฝ่าบาททรงเมตตาประทานพื้นที่นี้แก่เจ้า เรามองเรารอบๆ ตกใจด้วย <laughs> โคตรใหญ่เลย ชิบหายละ ไปดูเหล่าถุงส่วนผสมกันดีกว่า
เราเนี่ยมันต้องขุดดินอะไรอีกไหม
ต้องขุดเหมือนกันมั้ง ขุดแล้วก็เอาไปปลูกแล้วก็ใช้ให้แสงสว่าง
เอายังไม่อัพเลย ขุดยัง ใช้แบบ ตัวหนึ่งอยู่เลย
เวลหนึ่ง
อืม
ตามพระสูตรแล้วถุงนั้นทั้งสามเป็นกุญแจสำคัญในการเริ่มต้นฟาร์มของเจ้าใต้น้ำถุงนี้จะมอบเมล็ดให้กับเจ้า ในถุงนั้นเจ้าสามารถเอาสามารถที่จะผสมพันธุ์พืชบนบกเฉพาะเข้ากันกับพืชใต้น้ำเพื่อที่จะสร้างถุงเมล็ดพันธุ์ใต้น้ำได้ ก็คือเราต้องเอาเมล็ดมาผสมเพื่อให้กลายเป็นเมล็ดใต้น้ำ โชได้ยินมาว่าเจ้าเก่งในเรื่องการทำไร่บนดิน ใช่ครับผมเก่งมากแต่ผมไม่ทำในน้ำนะบอกไว้ก่อน ต้องทำไงบ้างเนี่ยจัดหาพืชผลบนบกและอาหารสัตว์ใดก็ได้ตามที่ถุงตัวเองต้องการแล้วพวกมันก็จะกลายเป็นถุงเมล็ดใต้น้ำให้กับเจ้า แค่จำไว้ว่าโชเป็นเพียงสื่อกลางที่ส่งต่อข้อมูลนี้สุตราเป็นภาษาโบราณที่ทุกคนหาได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ใหม่ ก็คือถ้ามีปัญหาอะไรไม่เกี่ยวกับกูว่างั้นเถอะ ก็ความที่มีเพียงความจริงแต่ละคำร้อยเรียงสื่อถึงกัน
แคปเลย
แปลว่าไม่แน่ใจมันจะได้ผลใช่ไหมครับ ความลึกลับซับซ้อนของมหาสมุทรช่างกว้างใหญ่ไพศาลนักแต่ความเข้าใจของข้าต่อพระสูตรโบราณนั้นช่างน้อยนิดเช่นนั้นจึงอาจจะมีความคลาดเคลื่อนไม่ได้ อย่าง ไม่ได้บางอย่างอยู่ ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามตอนนี้ก็คือถ้ำของเจ้าการเชื้อเชิญสำหรับการดื่มชานั้นข้ายินดีเสมอ เอาละ มีอีกอย่างที่โชอยากจะให้รับไปเสียไม้กายสิทธิ์ลูมิน่าเฮ้ยไม้กายสิทธิ์เหรอ
อันนี้คือไอ้นี่เลยได้ปะเนี่ย
เออ
ธรรมดาเคดับบ้าได้ปะ
เออ ไล่มนต์ได้เนี่ยให้แสงเนี่ย
อันนี้เอาปีบวกได้ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่เหรอมันก็สิทธิ์ตีบวก
ไม้กายสิทธิ์ ในภาษาที่คนบนพื้นโลกใช้กันเขาเรียกกันว่ากระป๋องน้ำใช่หรือไม่ถ้าจำไม่ผิดสิ่งนั้นได้มอบสารอาหารอ่อนๆมาสู่ผลผลิตของเจ้าด้วย โชคดีนะสหายความหวังที่จะมีเสบียงเพียงพอขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว ชิบหายแล้วความหวังชาวเงือกของเรา
แต่ว่าถ้าเราไม่ทำเขาก็จะไม่มีเสบียงกินใช่ไหม
เออ เขาก็จะอดตายกันปะ
เออ
เนี่ยมันเมล็ดพันธุ์เนี่ยเอามา แล้วก็ปลูกในน้ำแล้วก็ให้แสง
เออ
เอาล่ะผมต้องแอสไซน์หนึ่งคนไปทำนะครับ ประโยคสนใจไหมครับ
อะไรไม่รู้แต่ว่าต้องเก็บขยะตรงนี้ก่อนนะมันก็งานประโยคเลยเนี่ยทางที่อ่ะ
ประโยคไปถางที่หน่อยแล้วนะ ประโยคชอบอยู่แล้วนี่ใช่ปะ
แล้วถ้าผมเข้าเนี่ย เฮ้ย
เออ
เอาไอ้บ้านใต้น้ำปะเนี่ยบ้านประโยคปะเนี่ย
ใช่อะบ้านประโยคอ่ะ
เออบ้านประโยคปะ
ผมให้ได้เลยนะใครที่ไปอยู่ใต้น้ำอ่ะผมให้บ้านส่วนตัวให้ห้องส่วนตัวได้เลยนะตรงนั้น
ไม่มันก็ส่วนตัวอยู่แล้วไม่ใช่หรอมีอยู่สี่ห้อง
ก็อย่าไปพูดอย่างนั้นดิประโยคเขาก็รู้หมดเนี่ย
เออ
เออ
ไม่แต่มันต้องมีคนถางที่ก่อนไงเพราะฉะนั้นก็งานประโยค
ฝากประโยชน์ทางที่ด้วยนะครับ
เดี๋ยวไม่เอา
ไม่ก็คุณต้องเก็บขยะไม่ใช่หรอก็งานมันต้องเก็บขยะหาที่อ่ะ
เออเออเออ เฮ้ยผิดอันเลย เดี๋ยวนี้เมาเมานะ ใช้แร่อย่างเยอะเลยนี่
นะครับก็
แรงเงินก็จะหมดแล้วด้วย เอาล่ะงั้นไปเปิดกาชาซะหน่อยก่อนแล้วกัน
ไม่ได้เอาของ
เอาเอมม่าเอมม่าก็หนึ่งดาวแล้วเนี่ย
โลคัสซีทำสะดุด
เอา
คัสซีนยาวซะด้วยนะ
โปรดักชั่นไม่เป็นตามแผน
เอา
เอาหินเอาหีบมาทุบ
ช่วยเอา production ก่อน
อืมอืม
จะได้อัพเวลไอ้นี่ด้วย
อืม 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 อะไรวะนะ ถาดกระเบนอะไรวะนะ อันนี้ถาดทุบต่อทุบไปเอาเลย ทุบทุบทุบ ได้ของมา มากมายมากมายหลายตามากฮะมากมายหลายอย่าง มากหลายตาเอ้าช่างมาเถอะ เออของเนี่ยนะ คือแต่ละหีบมันจะให้ของไม่เหมือนกันครับ
ก็เลยทุบทุกหีบเลยเพราะว่า
ใช่ต้องทุบทุกหีบ
เอาหมด แต่ว่าลืมเอาจอบมาไปเอาจอบ
เฮ้ยไอโดนัทนี่หว่าที่มันไอเนี่ยโดนัทที่เป็นแบบว่าไอ้กลมๆอ่ะ
เออฮะ
โดนัทอ่ะ มันเรียกว่าอะไรนะ
ก็โดนัทเขากลมอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่โดนัทมันกลมแล้วไม่รู้ใช่ป่ะแต่อันนี้มันเป็นแบบกลมๆหลายๆอันต่อๆกันอ่ะ
อะไรลูกชิ้นแต่ลูกชิ้น
มี ออเดลิงอะนะ
เออลูกชิ้นเออเออเออลูกชิ้นลูกชิ้นอะไม่ใช่
ฮะ
<laughs> ลูกชิ้นอะไรวะ
เขาก็กลมๆต่อกันไงลูกชิ้นเสียบไม้อ่ะ
โอ้โหเสียบไม้อะ เออเออเออ แม่ง
อันนี้แค่ตรงโจทย์นะว่าลูกชิ้นเสียบไม้
แม่งไงลูกชิ้นเสียบไม้ ตรงโจทย์จริง ลูกชิ้นแล้วมีพ่อชิ้นแม่ชิ้นปะ
เออพ่อชิ้นแม่ชิ้นว่ะเฮ้ย
โอเคบริจาค บริจาคไปเยอะมากเลยแต่เหมือนของรางวัลจะอีกสักพักนะ
เออเขาเปิดแล้ว
เฮ้ยผิดที่นี่หว่า เบลใส่ผิดที่ปะเนี่ย เฮ้ยมันเต็มปะเนี่ย
ไม่
เอาไปใช้บ้างก็ได้นะครับไอ้ของพวกเนี้ย แม่งเต็มแล้วเนี่ย ผมไปตีบวกดีไหม
ไม่ต้องไปไอ้นั่นต้องไปร้านนั้นก่อนอีกนี่ว่าโอ้โห
ต้องปลูกต้นไม้ด้วยเอ๊ะ ทำไมมัน มีอะไรให้ทำเยอะเยอะ
มีใครอัพจอบมาแล้วบ้างไหมอะเดี๋ยวไปถางที่
จอบไม่ได้อัพเลยครับไม่คุณต้องไปเคลียร์ขยะเอาไอ้เคียวไปเคลียร์ขยะ
จอบอยู่ไหน เออ เออคุณต้องไปตัดเคียวอ่ะ
เดี๋ยวนะมันไปตรง
เดี๋ยวเขาถึงจะได้รถไฟฟ้าอะไรอีก
มันไปตรงไหนวะ
ไม่รู้ว่าให้สุกี้พาไป
เออ
อะไรอ่ะเอา
เดี๋ยวผมแค่อยากจะได้กระเป๋า
เดี๋ยว <laughs> ซีอีกแล้วเหรอ ไงล่ะ
เดี๋ยวที่บอก
ฉันมีโครงการเล็กๆน้อยๆที่จะสามารถช่วยคุณได้นะ อีกแล้วเหรอ มีอะไรเนี่ย
ไม่เอาจะเอากระเป๋าจะไปแล้ว
โอ้ดูความเละเทะนี่สิ ไม่คิดว่ามันน่าอายเหรอที่เราไว้ตรงนี้เก็บของมาตลอดเนี่ย ฉันว่ามันเป็นพื้นที่ที่เหมาะมากเลยนะที่เราจะเอามาวางพวกผลิตภัณฑ์พื้นบ้านน่ะ นี่ก็เต็มร้านแล้วนะครับ ผมก็ขายทุกอย่างให้คุณแล้วนะ ลองจินตนาการดูว่ามุมนี้เต็มไปด้วยน้ำผึ้งเอยไวน์คุณภาพดีเอยอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมขายไปเยอะมากเลยนะ ยังมีชีสกับแยมดีๆให้เลือกอีกมากมายเลยนะ แบบนั้นก็ดูดีนะ ฉันพูดตรงๆเลยนะ ฉันมีวาระซ่อนเร้นอยู่ที่นี่ หลังจากที่ไข่และนมกลายเป็นผลิตภัณฑ์ยอดฮิตที่นี่เนี่ย ฉันก็หวังว่าเธอจะช่วยจัดการสต็อกสินค้าในร้านได้ เอาล่ะฉันพนันเลยว่าเธอสามารถที่จะทำสุดยอดผลิตภัณฑ์พื้นบ้านได้แน่ เพราะเธอน่ะทั้งเจ๋งแล้วก็มีพื้นที่เยอะขนาดนั้นใช่ไหม แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ เธอจัดการเรื่องการคราฟแล้วเดี๋ยวฉันจัดการเรื่องการขายดีไหมล่ะ ได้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  มหัศจรรย์ไปเลย ออกไปพร้อมกับสิ่งเก่าแล้วก็ไปกับแล้วไปกับสิ่งใหม่ มาเปลี่ยนมุมนี้ให้กลายเป็นจุดน่าสนใจของช่างฝีมือที่ควรได้รับ ก็แปลว่าเราต้องขายอะไรบ้างเนี่ย 15 ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านจะส่ง5ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านที่ไม่เหมือนใครด้วย เออ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน
มี cutscene จบยัง
จบแล้ว เดี๋ยวคุณไม่ดู cutscene ชัดเลย
ชัดเลย
เดี๋ยวนี้เขาไม่ skip แล้วนะ เขาไม่ดูเลย
ต้องไปทางไหนอ่ะถ้าไปไอ้ บนดินอ่ะ
ไม่คุณกดวาร์ปได้เลยไม่ใช่เหรอ
ถามสุกี้ดิ
ตรงไหนวะ
ฮะ
ฟาร์มใต้น้ำ
เอาละอาคม
ขออัพกระเป๋ากัน
อาคมอะไรดีวะ
อ๋อต้องเกี่ยวพวกนี้ให้หมดนะ
เคียวก่อนแล้วกัน
เออ
อันนี้คือเพิ่ม
เก็บที่ไงเก็บที่ทางที่
ใส่ออฟก่อน ลงอาคม
สาหร่ายก็เอาไปหมดใช่ไหมไอ้เขียวๆเนี่ย
การโจมตีทำลายล้างคืออะไรวะ
สาหร่ายเขียวๆผมไม่รู้อะแต่ว่า
ใช่ใช่เอาหมดเลย พังให้หมด โจมตีทำลายล้างไม่เอาสิ drop พิเศษ
เออว่าผมต้องไปที่นั่นอีกนี่ว่า
แต่ละอย่าง
ไม่เอ่ย ทำไม อีเวนต์มันเยอะจังต้องไปคุยกับคนนั้น
ใช่ แล้วผมยังไม่ได้เอา โอ้ย ยังไม่ได้อัพ ไม่ได้ปลูกต้นไม้ อาย ทำไมการมันเยอะจังวะ ต้นไม้ปลูกตรงนี้เลยแล้วกันนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงไอ้นี่ปะเนี่ย
ฮะ
ฮะ
สีโชยุเหรอ
เออเสียงโชยุปะเนี่ยเมื่อกี้โชยุพูดเหรอปลูกต้นไม้ตรงเนี้ย
เออมะละกอกูไม่มีมะละกอด้วย
อะไร
ไม่มียังไม่ได้ปลูก แม่งเลย
อ๋ออัปเกรดอะไรนะ ไออัปเกรดไม้กายสิทธิ์เนี่ยอัปเกรดที่โชยุ
ใช่เหรออ่ะ
เรามีสปริงเกอร์ลูมิน่าด้วยนะฮะ
เขาใช้อะไรอ่ะไอ้
โอ้
อัปเกรดที่โชว์อยู่
พืชผสมอะไรพืชผลมหาสมุทรใดๆแล้วก็แกนสุริยาอะไรเนี่ยแหละแล้วก็สาหร่ายกับทองแดง
แกนสุริยะเราพอมีอยู่บ้างอ่ะ
สาหร่ายเงินกับทองแดง ทองแดงแท่ง
ก็แปลว่าคุณต้องไป ไอ้มี quest อะไรอีกเนี่ย
พวกนั้น
ผมไม่ใช่ quest นี่มันไอ้นี่ด้วยว่ะเอวา ได้เวลาเหมาะสมพอดีเลย ทำไมช่วงนี้ cutscene มันมารัวๆเลยวะผมก็ไม่ได้ค่อยไปคุยกับใครเยอะขนาดนั้นนะ
ต้องไม่คุยกับใครเลยแบบผมเว้ย
ใช่เหรอมาลองเอาขนมปังตัวนี้สิ
production ของกระดูกเยอะเลย
ขนมปังเอ้ยน่ากิน สักสักน่ากินใช่ไหมเออแต่เรากินไปแล้วนี่ มันนุ่มมากเลยล่ะ ฉันลองสูตรใหม่ดูมันทำให้ขนมปังนุ่มมากขึ้นนะ สุดยอดครับอร่อยมาก ดีใจที่ชอบเนี่ย กินไม่หยุดเลยด้วยฉันจะส่งสูตรไปให้บรีพรุ่งนี้น่ะเขาออกขนมปังเองเขาน่าจะชอบสูตรนี้นะ เออทำไมฉันไม่ไปส่งไปรษณีย์ให้เธอบ้างล่ะ ฉันว่าฉันไปทำดีกว่าส่งสูตรมาให้อ่ะขอบคุณมากครับ เฮ้ยลืมซื้อไอ้พวกข้าวของเครื่องใช้ด้วยว่ะในเมื่อเธอก็มาแล้วเธอช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม ฉันงานล้นมือไปหมดแล้วเนี่ยเธอช่วยเอาคุกกี้ออกจากเตาอบให้หน่อย
ผมขุดแร่แบบ speedrun แป๊บหนึ่งแล้วกัน
ฉันกลัวมันจะไหม้น่ะ
เออ
มันจะไหม้
รู้สึกเหนื่อย
รู้สึกเหนื่อย เอาคุกกี้ออกจากเตาอบโอ้ยร้อน
เอา ต่อประสบการณ์อะไรแบบนี้
โอ้ยตายแล้วเธอเป็นอะไรไหมอะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ตอนนี้เท่าไหร่ 20แล้วกัน
โดน ลวกครับลืมใส่ถุงมือ
ผม 15 10 15ผมจะเริ่มที่10
ฉันขอโทษนะ ตายละ
แต่ที่ผมเพิ่งถึง15เมื่อกี้
ไหนมาฉันทำแผลให้
ก็ได้นะผมน่าจะไม่ได้ขุดแค่แร่ผมก็ขุดไปเรื่อย
ทำแผล
นะผมทุกอย่างมันก็ drop ไปในนั้นแหละ
แผลลวกนี่ยังไงนะลืมไปแล้ว เราก็ใส่ถุงมืออยู่ไม่ใช่เหรอถุงมือทำฟาร์มเนี่ย
ๆเออเดี๋ยว
เออฉันขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฉันขอให้เธอหายไวๆนะได้ครับไม่เป็นไรครับ จริงเราก็ใส่ถุงมืออยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ปัญหาตอนนี้คือ แมงมาตอน6 โมงแล้วร้านปิด
อะไรคือขุดเราได้ปูวะ
คำนวณ อันนี้คือคำนวณเวลาไว้แล้วนะแต่เหมือนโดน cutscene ห้ามไว้อะดิ
เดี๋ยว
ใช่ปะ
คำนวณเวลาแบบประโยคปะเนี่ย
เออคำนวณเวลาไปหยกเลย Socket and Pair นี่เปิดไหม ปิด5 โมงเหมือนกัน พรุ่งนี้เข้ามาซื้อพรุ่งนี้ต้องทำทุกอย่าง ต้องเตือนตัวเองอีกแล้ว ถ้างั้นโหอันนี้ก็เปิดไม่ได้เวลาก็เอาละรู้ละ ชวนคนออกไป hang out เดี๋ยว เอาเดี๋ยวไม่อยู่เหรอ อยู่นี่ อ๋อทำข้าวอยู่ ฉันไม่ได้จะปล่อยเกมนี้แน่ ถ้า bug เยอะขนาดนี้คนได้แซดกันบนทวิตตี้ ทวิตตี้ทวิตเตอร์
นี่
เออไปไหนดีวะ อบขนมเพิ่งอบขนมมา เล่นหมากรุก ไปนั่ง
ช่วงนี้ผมไม่หา
น่าจะวัดไป
เล่นที่บาร์
สาหร่ายนะ
ทางไหน
ดีกว่า
ผมถางอย่างเดียวเลยนะ
นะ
ถามไปก่อนเลยครับถามไปก่อนเลยนี่มันต้องมีเลี้ยงสัตว์ใต้น้ำด้วยแต่เดี๋ยวเขาก็ปลูกทีหลังได้ หนาวมา hang out ที่บาร์ แล้วใครเนี่ยสองคนเนี่ยไม่เคยเห็น เหมือนเป็นคนนอกปะ คนมาเที่ยวเหรอ แล้วก็คุยกับคนนอก เออว่ะเรา
แล้วยักษ์นี่
อยาก
ของอาคมสินะไอ้นี่เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ แล้วต้องโยนอะไรเข้าไปอ่ะ
ไอของที่อยู่ในกล่องขวาสุดอะ คุณไปหยิบมาเยอะๆได้เลยใช้ได้เลยไม่
แล้วมันจะรู้ได้ไงว่าผมควรใส่อะไรเข้าไป
ไม่อัน ไม่รู้เหมือนกันต้องไปเปิดเว็บดูมั้งมันจะมีหลายอย่างอะ
โอ้เหนื่อยแล้ว
ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นอันที่มัน กิน stamina มันจะมีอันที่มันใช้ stamina น้อยลงหรือไม่กิน stamina อะไรสักอย่างไม่รู้จำไม่ได้ มันแบบว่าเพลิดเพลินดีนะดีจังเลยที่ได้ไปเที่ยวกันขอบคุณมาก ครับ อุ้ยหัวใจเพิ่มอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้มันเพิ่มหัวใจง่ายมากเลยนะเกมเนี้ย พาออกไปเที่ยว
เหมาเหมาเลยเหมาเลย
เหมาเลย
เหมาเลยมีอะไรยกไปหมด ยกเขายกเขา
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกเขาด้วย
อะไรให้ยกเขา
เอาล่ะ ขุดสาหร่ายแล้วก็คราฟสาหร่ายมากินต่อขุดต่อ
ฮะ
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 ไอ้สาหร่ายเขียวอะ10 ชิ้นมันให้อาหารเพิ่ม60นะ
ชัดเลย efficiency ประโยคนะ
แล้วทำไมคุณไม่กินจามูอะจามู
ลูกอมเอยจามูเอยอะไรเงี้ยไม่กินเหรอ
ลูกอมผมหมดแล้ว
จามูอะ
ไม่ผมวางไว้ในช่องเนี่ยเพียบเลยเนี่ยทั้ง10กว่าอันเนี่ย
ผมไม่เหลือขาเนี่ยเหลือแต่หางแล้วนะ
อ๋อ
อ่ามันเอาขาไปข้างหนึ่งแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะแลกเงินก็จะหมดแล้วเหรอ แลกเงินเราควรซื้อไหมอะ
ขุดเอาก็ได้นะ
เท่าไหร่
ว่าขุดเอาดีกว่าแลกเงินมัน500อะก้อนหนึ่งถ้าจำไม่ผิด ทองแดงกับ ทองแดงกับไอ้ถ่านหินนะซื้อเอาเนาะ
มีโอกาสจะไม่เสียพลังงาน10%
ต้องมา เอาพริกเข้าโรงงาน
ปรับพิเศษ 5% โอเค มันไม่รู้หรอกว่าคืออะไรมันสุ่มมั้ง
สุ่ม สุ่มมาจาเล่สุ่ม
เออ มัน
ใช่มันจะสุ่มแต่ว่าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนออฟได้ใช่ไหมวะ พอคุณได้ออฟที่ต้องการคุณก็ไปเป็นไอตีบวกแทนอะแท็บที่สองอะ ข้างบนอะ
อ๋อ นี่ว่าตรงเตียงเลย
เออย่างนี้เมลอนเราหมดก่อนนะเนี่ย เราก็ทำ น้ำบลูเบอร์รี่แทนเนาะ อ้าวไม่ใส่ไม่ได้วะ อ้าวไม่รู้ช่างมัน คือมันต้องหาออฟที่ตรงใจก่อนเราค่อยเอาไปบวกออฟนั้นให้ได้สูงสูง เฮ้ยนี่เอวาส่ง สูตรขนมปังมาให้จริงด้วย XOXO คืออะไรครับเวลาผู้หญิงเขา ส่งจดหมายมาแล้วมี XOXO นี่คืออะไรวะ
อยากชวนเราเล่นโอเอ็กเปล่า
อ๋อเออเออเออ ไม่แล้วใครเอาโอ้โห
ผมเปล่า
ไม่คุณรีบ ปฏิเสธยังไง
อ๋อไม่ไม่ไม่ผมผมไม่ได้รีบปฏิเสธ
คุณปฏิเสธหัวใจอ่ะ
ผมว่าค่อนข้างโล่งนะตอนนี้ที่โล่งเยอะมากนะ
อืม
พรุ่งนี้ก็เริ่มทำฟาร์มแล้ว
ก็พอก่อนแล้วกัน
เออผมต้องไปตัดพวกนี้ด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาขุดต่อให้แต่ว่า
อ่า
ตอนนี้
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวกลับไปไม่ทัน
เริ่มทำฟาร์มได้เลย
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
เดี๋ยวทิ้งสมองตรงนี้ไม่ได้เหรอเนี่ย ทันไหมเนี่ย
อะไรนะ
ฐาน4 ทุ่มครึ่งเอง
โอเคทันอยู่
คุณก็นอนตรงนั้นไปเลย
เออนอนที่นั่นก็ได้นี่มีบ้านอยู่
เฮา
เดี๋ยวทำไมไม่เอาอะ
ยังมีขาอยู่
เออข้างล่างก็มีบ้านมีตรงมีเตียงด้วยโอ้โห
เอาขยะมาเติม
เออจะบอกว่าอัพบ้านกันได้นะครับ
อ่ะไปขั้นน่ะเหรอ
เอาไป
อืม ใครอยากอัพบ้านให้บ้านใหญ่ๆขึ้นก็ตามสบายนะครับ
เอาบ้านใต้น้ำปะล่ะ
ไม่น่าอัพได้ ไม่งั้นคุณต้องไปคุยกับโชยูอะ
โชยุอะนะ
โชยู เอาเหมือนจะ3/4ป่ะ
เดี๋ยวยังเก็บของไม่ครบเลย ยังไม่ได้ดูทีวีด้วย
ไม่น่าดูแล้วล่ะ เอาละโหวันนี้80,000เมลอน
เฮ้ย
48น้ำเมลอน48อันเงิน200,000เห็นป่ะผมเคยบอกไว้แล้วว่าเราจะได้เงิน200,000ไปอย่างน้อย